ขี่ล่าสัตว์เต่าขี่ล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องTidaratS TidaratS ใช่ไหมมาเก็ตหืม ฮะฮะฮะนี่TidaratS ใช่ไหมคะ ถึงมาเก็ตจะทำแม่แต่แม่ก็ยังรักมาเก็ตเหมือนเดิม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องTidaratS วันนี้นะคะบีมจะขับรถไปเดินป่ากันค่ะโอ้ตื่นเต้นมากไม่เคยเดินป่าเลยแล้วแบบเคยเดินป่านะแต่ไม่เคยเดินป่าที่ภูเก็ตแล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่ภูเก็ตมีป่าให้เดินด้วยเว้ย กลัวของมาครบไหมวะ เอาชุดมาเปลี่ยนแล้วก็พวกรองเท้าเดินออกกำลังกายบีมมีอยู่แล้วหลังรถแล้วก็แต่งตัวมาเป็นแบบ workout gym แล้วก็นั่นแหละก็คงไม่มีอะไรมากมั้งก็แค่เดินป่ามั้งไม่รู้เป็นยังไงคือแบบ เพื่อนมันโฆษณาว่าแบบมึงต้องพาเพื่อนเพื่อนทุกคนไปรีวิวนะเพราะว่าในป่ามันมีน้ำตกแล้วก็แบบน้อยคนมากที่ภูเก็ตที่รู้อะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครรู้แล้วก็ นั่นแหละค่ะเผื่อบีมไปแบบนำทางสำหรับ activity สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ภูเก็ตหรือใครที่แบบอยากมี activity ใหม่ๆที่จังหวัดภูเก็ตได้แบบลองทำกันอะไรอย่างเงี้ยก็มาทำตามกันได้มาตามกันได้เดี๋ยวบีมไปดูก่อนนะว่ามันอยู่ไหนเพราะบีมไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวบีมจะไปจอดรถแถวๆเชิงทะเลแล้วเดี๋ยวเพื่อนบีมจะขับมอเตอร์ไซค์มารับแล้วก็ไปด้วยกันเลยจ้า เพื่อนเป็นผู้ชายด้วยนะ ใครแบบว่า เบื่อหน้าบีมอยากดูหน้าผู้ชายก็รอดูนะคะว่าแซ่บไหม ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะใกล้ถึงสถานที่เดินป่าที่เราบอกแล้วนะคะมันคือทางเข้ามาของน้ำตกโตนไทรหรือเปล่าวะ
ต้องใส่หน้ากาก
มันเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติสัตว์และให้ใส่หน้ากาก
ใช่
แป๊บนึงนี่น้ำชาบางนันอร่อยด้วย ต้องจ่ายตังค์ไหม ยี่สิบบาทเหรอ เกี่ยวไหมไม่ต้องหรอก
ไม่รู้อ่ะยี่สิบ
เข้าไปเลยเหรอคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานที่ที่เราบอกทุกคนแล้วว่าจะพามาเดินป่าใช่ไหมมันจะอยู่ที่สี่แยกวัดพระนางสร้างนะคะแล้วก็ คือถ้ามาจากทางในเมืองภูเก็ตให้เลี้ยวขวาเข้ามาที่น้ำตกโตนไทรนะคะก็ขับมาเรื่อยๆมันจะเป็นอุทยานอะไรสักอย่างแล้วก็ต้องจ่ายตังค่าเข้าด้วยคนละยี่สิบบาทเขาบอกเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปเดินกันค่ะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยน้ำตกก็ยังมีน้ำอยู่นะ ไม่น่าเชื่อนึกว่าไม่มีน้ำแล้วที่เนี่ย น้ำจริงไหม
น้ำจริงดิ
น้ำตกจริงไหมหรือว่าเขาปล่อยออกมาแบบจากนั้น
จริง เขาดูดมา
ฮะ
เขาดูดมาจากบนเขา
น้ำของจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินป่ากันค่ะตามมา อ๋อเดี๋ยวขอแนะนำคนมาก่อน สวัสดี
อืมอืมอืม
<laughs> มันเป็นเส้นทางไงคือขู่กูมาไว้เยอะเลยว่ามันอันตรายจริงเหรอเอ้ยว่ามันเหนื่อยจริงเหรอ
อ๋อ ก็ต้องตามมาดูครับ
อ่าไปดูกันค่ะน่ามาเที่ยวภูเก็ตไม่ใช่มีแต่ทะเลนะมันมีเส้นทางธรรมชาติด้วยให้เราได้มาเดินป่ากันใครจะไปรู้
อืม ใช่ ใครจะไปรู้
เฮ้ยขนาดบีมเองยังไม่รู้เลย
ลูกเสือยังรู้เลย มีลูกเสือมาด้วย
อ๋อกูเคยมาแคมปิ้งไหม
ใช่มึงน่าจะเคยมาแคมปิ้งแต่มึงไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนเขา
เออเออกูเคยมาแคมปิ้งตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นานมากแล้วอะทุกคนเพชรบอกว่าไอเขาลูกเนี้ยสามารถเดินไปน้ำตกบางแปได้ด้วยจริงเหรอ
จริงครับ
ยังไงนะอธิบายใหม่
ก็ต้อง ถ้าอยากจะเดินไปแบบนั้นน่ะต้องติดต่ออุทยานเพราะอุทยานจะหาเส้นทางให้เพราะว่าเส้นทางในป่ามันจะต้องเปลี่ยนตลอดเพราะว่าบางทีมีต้นไม้ล้มหรือว่า มีสิ่งอันตรายเกิดขึ้น
อืม แล้วมีคนนำทางไหม
ก็ต้องให้อุทยานเจ้าหน้าที่อุทยานเป็นคนนำทางไปแต่ว่าถ้าเป็นเส้นทางปกติอะสามารถเดินเองได้แต่ต้องรู้ทางนะ
อ๋ อ อืม แล้วนี่คือมึงรู้ใช่ไหม
รู้เหรอ
แล้วทำไมมีสามเส้นทางสั้นยาวกลางยังไงอะ
ก็คือเส้นทางเล็กเขาให้ให้ลูกเสือเดิน
ตรง แต่คือไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันเหรอ
ใช่มันจะวนมันมันเหมือนประมาณว่าเป็นเส้นทางตัดแล้วทางลงอ่ะมันจะเหมือนกันหมด
อ๋อเหนื่อยแล้วกูม
เออั
ดผมก่อนเดี๋ยวอะ
โอเค
เราต้องจริงจัง
ไปนั่งวัดคน
ต้องมัดนั่งมัดผมสวยๆก่อนโอ้พูดได้นะ
ของวันนะ
เฉยๆ กูกลัวเขาวันเขาหลุดใช่ไหม
ไม่หลุดกูนั่งแล้ว
จริงเหรอ ถ้ากูนั่งแล้วหักไม่ฮาเลยนะ เพชรมึงอย่าเอิญนะ
ไม่หัก
จริงเหรอ
แต่ทำทำ
กูนั่งแล้วนะ
เออ
อุ้ย แสดงว่าเรายังผอมอยู่ ถ่ายรูปเนาะแถววันนี้
ถ่ายสวยอยู่นะ
ถ่ายรูปบ้างดีกว่าพอก่อนพัดผมเดี๋ยวเดินขึ้นไปอันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งอยู่เดี๋ยวเราจะไปถึงชั้นบนสุดยอดแล้วเราก็จะให้ทุกคนดู
ชั้นเจ็ดเหรอ
ต้นไม้ต้นนู้นเนาะ
เออเขาเรียกว่าต้นปาล์มหลัง
อีเพชรมันบอกว่ามันเรียกว่าต้นปาล์มหลังขาว นี่ต้นนี้ใช่ไหม
เออเพราะว่าที่ใบใบต้นปาล์มมันเป็นสีขาวก็เลยเรียกว่าปาล์มหลังขาว
ไหนอะสีขาว
นี่ไง เพราะปกติมันจะไม่เป็นสีขาว
อ๋อ ต้นเนี่ยอ๋อต้นปาล์มแล้วก็ข้างหลังขาว
ต้นหลังขาว
มีแค่ที่เดียวที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
ชัวร์นะ
ชัวร์
ไอ้จ้ะคันบอกว่าไม่เชื่อให้ไปดูวิกิพีเดียเลย นี่ทำไมมาดูเส้นทางเหรอ
เส้นทางนะครับ
นี่เส้นทางเขาก็จะมีบอร์ดบอกบอร์ดบอก
เส้นทาง เดี๋ยวจะพาบีมเดินเส้นสีชมพู เพราะบีมกำลัง in love อยู่ช่วงนี้
ใช่เหรอ มันคือเส้นทางที่ยาวที่สุดเลยใช่ไหมเหมือนที่กูดู
ใช่สองกิโล
คือไหนอ่ะนี่เราอยู่ที่นี่เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ใช่ประมาณนั้นอยู่แถวไหนวะกูหารู้ไหม
ฮะ ไอ้สัสเฮ้ยมันดับคืออะไรอ๋อยัง
อันนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละสิบสี่
มึงอย่ามั่วนะ
สิบสี่เพราะตรงนู้นทางลง
อ๋อไปถึงตรงนู้นเลยเหรอโอเคเราไปเส้นสีชมพูเพราะว่าเราสวย นี่เพราะเรามีคนคนที่กำลังจะมีความรักจะมีคนมาร้องเพลง Will You Marry Me ให้ฟัง นี่ทางนี้ใช่ไหม
ทางนี้เอาจะนำใช่ไหม
มึงอะไรน้ำ ไหนมอส
นี่ไง
นี่เหรอนี่เขาเรียกมอสเหรอ
เออ
กูไม่รู้จักอ่ะ เหนื่อยแล้วอ่ะ
นี่อ่ะมึงกินได้นะ
โอ้ยอะไรนี่ ลางสาด
อืม
หุย Amazing ลางสาดบ้าเหรอ อ๋อลางสาดป่าไอ้สัตว์
ร่างสารป่า
โอ้ ทุกคนลูกใหญ่มาก ล่าสุดที่ไปเดินป่าก็ที่ เอ่อภูเขาที่ออสไปกับผู้ชายพอหลังจากที่ไปเดินด้วยกันเสร็จแล้วก็เลิกกันเลยค่ะ
ไอ้นี่เห็ดอย่างใหญ่เลยมึง
อุ้ยนี่เห็ดเหรอ ตายแล้ว กินได้ไหม
ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรไม่รู้เห็ดลินจือ
เห็ดเหรอนี่
เห็ดเอ๊ะ
เห็ดหรือไม้
เห็ดน้ำไม้มันจะขึ้นอะไรเป็นแบน
โอ้ my god แต่ว่า ป่าที่นี่ดูแบบน่าเดินที่ออสมันจะเป็นแบบมึงได้เดินป่าไหม
ๆได้เดินแต่ว่ามันมันก็เป็นป่าปกติ
มันเป็นภูเขาแต่มันไม่ค่อยรกแบบเนี้ย
ใช่ ตรงนี้รกกว่าเยอะ
แต่ว่ามัน เออนี่มันจะดูรกๆกว่า
ตรงเนี้ยถ่าย
มึงต้องเลี้ยงชาบูกูใช่ไหม
ใหม่
ใช่ มึงบันทึกแล้วนะ
ก็ได้ เออ
เลี้ยงไหม
เดี๋ยว
ถ้าไม่งั้นกูพูดต่อนะ
จะยุด กูจิ้มพุงแตกแล้วนะ
มึงเก็บตังค์นะปกติกูต้องให้ ผู้ชายที่ต้องเป็นผัวกูในอนาคตเท่านั้น ตอนนี้นะคะเพชรบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางวิ่ง trail ของธัญญปุระธัญญปุระคืออะไรคือมันเป็นคล้ายๆแบบมีศูนย์กีฬาใช่ไหม
ใช่เป็นศูนย์กีฬา
เขาเป็นเอ่อจัดเป็นเหมือนกับมาราธอนไหมหรือว่าแค่แบบ
ศูนย์ healthy อ่ะ ใช่ มาราธอนไง
หรือว่าเป็นแบบว่าอ๋อมาราธอนใช่ไหม
ใช่
โอเคเมื่อกี้จะแนะนำอะไรคะ
นี่ไงภูพรรู้จักไหม
เฮ้ยภูพรมันคือสัตว์ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ศาสตร์มันคือลักษณะของรากไม้
อย่างนี้หรอ
ใช่ของ tropical zone ต้นไม้ใน
อันไหน
tropical zone ที่เป็น forest
นี่เหรอภูพรเหรอ
rain forest เออ
โอ้
ที่เป็นของ rain forest เพราะว่ามันต้องมันมีพายุบ่อยใช่ไหมมันก็ต้องเอ็นเอ็นเอ็นใช่ไหม
อืม อืม
มันก็เลยทำไอเนี่ยเป็นฐานให้มันมั่นคง
อ๋อโอเคไป โจโฉเห็นคลิปนี้โจโฉต้องมาชวนเพชรไป collab แล้วล่ะค่ะ
ข้อแลบคืออะไรล่ะ
<laughs> ไปทำคลิปด้วยกันไงกิจกรรมอย่างเงี้ยนะคะทุกคนดีมากเลยเพราะมันจะเพลิดเพลินถ้าแบบใครที่ไม่ชอบวิ่งอ่ะ ให้มาเดินอย่างนี้ก็ได้
อ๋ออยู่ตรงพวกเมล็ดต้นพวกเมล็ดจากไอ้นั่นไงนกที่มันที่ที่ทิ้งไว้
นี่คือต้นไม้เพิ่งล้มหมดเลยหรือเปล่า เพชรบอกว่ากล้วยป่ามันจะต้นเล็กเรียวๆอย่างนี้เว้ยแล้วคนกินได้ไหม
มันไม่อร่อยอ่ะ
อ๋อแต่ช้างชอบ
มันฝาด
อืมขนาดช้างไม่กินกล้วยหวานมันก็ยังอ้วนเนาะ
มันกินแค่ผักมัน
เออทำไมช้างกิน ขนาดช้างกินผักก็ยังอ้วนเลยงั้นเราก็กินชาไข่มุกต่อได้ แล้วนี่ไม่มีใครมี
เขาอ้างมึง
ไม่มีพระเอกมาช่วยกูเลย
เอาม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 าได้ไหม
ได้ได้ได้
มึงเดี๋ยวต้นกล้วยหักเดี๋ยวอุทยานด่า
ไป อุ้ยเจอน้ำตกแล้วค่ะทุกคน
ยังมีอีกชั้นหนึ่ง
ต้องอยากเล่นน้ำตกแน่ๆเลยเพราะเหงื่อมันต้องออกอ่ะ
ไปที่อื่นไปอีกที่ดีกว่าลึกกว่านี้
ไม่เดี๋ยวไปเล่นที่แบบลึก แล้วก็ยังไงต่อ
ก็ทางนี้ต่อเลย
เออมึงต้องถ่ายตรงนี้กูได้มุดมุดโกง
นี่คือน้ำตกโตนไทร น้ำตกภูเก็ตมันก็แบบนี้ก็บุญแล้วแหละ
เออเพราะมันจะมีอยู่ช่วงนึงน้ำตกภูเก็ตไม่มีน้ำเลย นี่เขาเรียกว่าเถาวัลย์เหรอ
ใช่เถาวัลย์
ที่ว่าตัดแล้วมีน้ำไหม
ไม่รู้อันนี้ มันแล้วแต่พันธุ์ไหมอะ
มันในป่า มันดูในหนัง
ครับครับ ว้าวอย่างเท่ครับ นี่
แน่นอน
มึงนี่ไปเที่ยวแต่ที่สวยๆพอมาที่ลำบากนี่คนก็ต้องตกใจอะนะ
หน้าที่ลำบากกูก็เที่ยว ตอนนี้ใยแมงมุมติดหน้ากูหมดแล้ว
มึงต้องลงน้ำอ่ะตรงนี้
เหรอทางนี้เหรอ
ใช่เดินตรงลุยน้ำไปเลย
ไปทางนู้น
adventure สุดๆตามจริงมึงเอาตุ๊กตามาด้วยหนึ่งตัวเป็นเพื่อน
เออ เฮ้ยตื่นเต้นนะทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูต้องเปียกแน่นอนเลยรองเท้าเอาแม่กู เอา ไปทางนี้ แต่เริ่มลำบากแล้วนะบอกเลย
คนอย่าง beam whatever นะคะทุกคน บอกเลยว่า อะไรเดียว <laughs> บอกว่าอะไรดีวะ
<laughs>
คิดไม่ออก ก็ไปทางต้นไม้เหรอ
อืม
แล้วไปได้ไงเดินจากต้นไม้ไปเหรอ
ใช่ลองตกนะแต่ว่า ไหวไหมมึงอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอานี่ออก ไปทางนี้
เฮีย
มาดิ
มาได้ <laughs> ต้นไม้เปียก
ฮะ
ต้นไม้เปียก
มึงระวังมันลื่น
บีมบอกว่าบีมสู้ตาย ช้าๆนะ ว้าว บีม whatever ครับ จริงๆทางธรรมดาก็มีแหละแต่พามาทางนี้
กูเห็นแล้วแหละว่ามันมีทางธรรมดาอีดอก มึงอะเดินดีๆนะ
นี่ไงเหมาะกับ บีม adventure beam whatever มึงได้ไหม
มึงรออยู่ตรงนั้นก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
ทีละคน
ไอ้เหี้ยไม้สั่นสะเทือนนะ
เฮ้ยมึงน่ากลัวอยู่นะ
เข้ามึงจะให้กูไปเคลียร์ทางให้ก่อนไหม
มันจะมีไม่ใช่กูกลัวไม่มีอะไรให้จับ มึงไปแล้วถ้ามึงจะไปก่อน
มึงจะกลับไปทางเดิมไหมอะ
กูจะหลบให้มึงไป
ไม่เอาไม่น่าได้ที่ไม่พอ
น่ากลัวนะมันไม่มีอะไรให้จับไง เย้ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ ทางนู้นเหรอ
ตรงขึ้นไปอ่ะปีนได้ไหม เดี๋ยวกูถ่าย
มีใครไปช่วย
มึง
มึงมึงระวังนะกูไปเองดีกว่า มึงเกาะนี่ก่อนเดี๋ยวมึงรวบลงตามกู
มึง ให้กูไปอ๋อ
กล้องก็จะตาย
ไอ้เหี้ยบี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 
มันคือการแสดง
ไปเราจะเดินไปทางนี้นะครับกลับแล้ว
งั้นให้กูไปก่อน ทุกคนนี่มันคือทางขากลับแล้วนะ We made it ใช่ไหมยัง
อืมยังยังไม่ถึงทียังไม่ถึงเป้าหมาย
มีอะไรปั๊มกูด้วย เลือดออกเบาๆ
adventure มันต้องมีเลือดตกยางออก
มึงยังไม่มีเลือดเลย อยากมีไหม
เคยมีแล้วไม่เอาแล้ว
ตัวอะไร
ไม่รู้ไปได้รีบไป ช็อปเว้ยช็อปเว้ยไกด์นำทางวันนี้
พานออง
เป็นไกด์
เฮียพานออง
เมาคลีครับเมาคลีมาตีเมาคลี
มีล่าสัตว์
ไปที่อื่นเขาทำทางให้ไปที่นี่ไอ้บีมทำทางให้
กูถ่ายให้หมดโอ๊ย แม่ง
ดู
โอ้
เดี๋ยวเราไปดู
หน้ากูเป็นใยหมดแล้วมั้ง ว้าว อะไรมึงเหรอ
ไม้
ไอสัตว์
ไม้ติดอยู่ที่หัว
แล้วก็มึงทำมาใส่กู
ขึ้นบนขึ้นบนอย่าลงไปล่าง นี่ก็ชอบลงล่าง โหหมดเยอะชิบหาย ต้องแขบเดิน ไอ้เหี้ยเป็นเป็นบ่อลิ้น
เออมดเต็มไปหมด
กลับไปถึงบ้านเพลงดูสภาพมึง
กูไป
สภาพเปียกทั้งตัว ฝนไม่ได้ตกนะเนี่ย
ทางไหนอะ
ทางนี้
ไกด์ออลโอนลี่ ทางนี้คือซ้ายหรือขวา
เอ่อขวา เพราะทางนี้ไปนู้นนะ ไปเขาเรียกว่าไปไหนวะ ไปป่าคอก ไปปังแป
บอกบอกว่าทางนี้
มันแค่เป็นเศษไม้ติดอยู่ด้านหลังเต็มไปหมด
นี่
เนี่ยเดี๋ยวพาไป
นี่มึงกูคันอ่ะเอาไว้ตรงนี้ดิ
ตรงไหนแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ข้าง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 มองไปอีกมองไปอีก
อ๋อยุงกัด
เอออย่ายุ่งเหรอ
กูตีตายแล้ว
เออเพราะว่าคันมาก มันกัดอยู่ที่ตัวกูเลยเหรอ
มันพอกูจะไปตีมันบินเมื่อกี้
ไอ้สัตว์กูเอาอยู่ตั้งนานมันไม่ไปนี่ เหี้ยมาก ฉลาดนะลุงมึงเถอะ นี่ถึงไหน
เนี่ยถึงแล้ว
ถึงไหนวะ
ถึงบ้านพักอุทยาน
ทางไหนทางไหน
ทางนี้
มันอัดไหมอัดไหม
อัดอยู่
เย่
ไม่ลงป่าครับ
คันมากเลยค่ะทุกคนต้องไปล้างอาบน้ำก่อน
เดี๋ยวพาไปเล่นน้ำตก
เออคัน ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนหันมามอง
แต่มันก็ไม่
มันมาจากไหนวะ
แต่มันก็ไม่ได้แบบเหนื่อยมากนะเอาจริง
ก็เพลินๆอ่ะ
เออมันมันไม่ได้เหนื่อยแบบว่าแบบมันไม่ได้แบบว่าทางชัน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 แล้วแบบเราต้องขึ้นตลอดไงมันเป็นทางที่แบบชันนั่นแหละตอนชันมันตอนขึ้นอะมันเหนื่อยแต่พอตอนที่แบบ มันเป็นทางเรียบมากกว่าเนาะส่วนมากเนาะ
อืม
แต่มันจะเป็นทางลำบากเออแต่เราพักถ่ายรูปเยอะไงมันเลยไม่เหนื่อย
เรื่อยๆเรียบๆอืมเหนื่อย
เย้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่จุดว่ายน้ำกันอาบน้ำกันทุกคน
<laughs> จุดว่ายน้ำเลยเด้อ
จุดล้างน้ำ
ตรงนี้มีวะเดี๋ยวกูพาลัดไปเลยไม่ต้องไปเดินอ้อมตรงนู้นอยู่ ตรงไหนวะกูขึ้นมาอยู่เมื่อกี้
นี่ไง ดูได้ยินเสียงน้ำมาจากตรงนู้น หรือเปล่า
มึงหาตรงที่ บน พาไปเราอีกรอบมั้ง
กางเกงนี่จะซักออกไหม
อ๋อ
เพิ่งมาใส่งานนี้งานแรกเลยนะ
เดี๋ยวได้ลงทุนนะเพื่อน
ซื้อมาเลยอันเนี้ย
เมื่อยตูดเลยเดินตรงนี้
เออบริหารตูดค่ะทุกคน
อ่ะ ตามความ
ไม่กลัวภัยข้างล่างในน้ำเหรอ พาลงน้ำกันค่ะทุกคน เพราะเราต้องล้างตัวด้วย กระเด็นเลยโกจุ่มลงไปเลยนะ โกโปมึงดับไหมอะ เยอะสุด พอแล้วบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายในวิดีโอให้หน่อยไม่บ๊ายบายเหรอ โอเคเดี๋ยวให้เด็กบ๊ายบายเด็ก ไม่มีใครเล่นด้วยเลยเสียใจวะ เฮ้ยทุกคนคลิปนี้ก็คงจบเป็นแค่นี้ค่ะ